สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับมีแอปพลิเคชันหาเงินใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Profina นะครับเป็นแอป ตอบแบบสอบถามแล้วก็เล่นเกมรับรางวัลนะครับแอปนี้เพิ่งเปิดตัวมานะครับตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 100,000 ดาวน์โหลดนะครับอายุ 3 ปีขึ้นไปถึงเล่นได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับยังไม่มีรีวิวนะครับเราก็กด เปิดแอปเข้ามานะครับก็เปิดมาปั๊บให้เราล็อกอินนะครับด้วยบัญชีของ Gmail หรือบัญชีของ Google นะครับผมนะช่องทางการถอนเงินนะครับมาที่คำว่า Redeem นะครับมี True Money Wallet ด้วย PayPal Binance Grab Gift Lazada Roblox นะครับผมนะซึ่ง True Money Wallet นั้นจะถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาท ใช้คะแนนประมาณ 37,500 คะแนนนะครับ PayPal ขั้นต่ำเพียงแค่ 1 ดอลลาร์ทุกคนนะ 8,200 คะแนนด้วยกัน Binance นะครับ 8,000 ใช้ 1 ดอลลาร์ใช้ 8,000 ได้ 1 ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับ Grab Gift นะครับ 50 บาทใช้ 13,000 คะแนนด้วยกันนะครับผมนะก็ถือว่า Grab Gift นะครับผมนะใช้คะแนนน้อยกว่า True Money Wallet นะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็ใช้คะแนนน้อยกว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่า3ดอลลาร์83 83 24นะครับก็ถือว่าใช้คะแนนน้อยกว่า True Money เช่นเดียวกันนะครับผม Lazada นะครับผมนะ30 บาทใช้ 8,000 คะแนนทุกคนเนาะ ก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Roblox นะ ก็ 79,000 คะแนนเพื่อที่เราจะแลกเป็น 400 Robux นั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับวิธีการหาคะแนนนะครับก็มาที่หน้า Home นะจะมีในส่วนของการเล่นเกม Playtime Win Coin and in Unlimited นะครับก็คือเป็นการเล่นเกมทุกคนนะก็กดเข้ามาเลือกเกมที่เราจะดาวน์โหลดแล้วก็เล่นนะครับเกมนี้นะครับ Max per task ทั้งหมดอยู่ด้วยกันจะได้ 5 total ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะก็กด more นะเพื่อจะดูรายละเอียดนะครับเราเล่นไปแล้วก็ผ่านไป 10 ด่านจะได้ไป 1 เหรียญนะครับ 25 ด่านก็คือ 25 เลเวลเนาะก็ 1 เหรียญด้วยกันนะครับผมตรงนี้เลยเนาะ ก็อันนี้คือการเล่นเกมนะครับผมนะก็คือเป็นแอปเล่นเกม นะครับ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามเนาะแนะนำให้เราเลื่อนมาดูตรงนี้นะแบบสอบถามนะครับผมและเลื่อนซ้ายขวาได้เลยนะครับผมแบบสอบถามนี้ถ้าเราทำผ่านจะได้ไป 1,722 คะแนนอันนี้ก็ 6,426 คะแนนอันนี้ 1,512 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับก็แบบสอบถามบางที่ทำไปมันปลิวคือไม่ผ่านก็มีนะแล้วก็ต่อไปคือ task นะครับก็คือเป็นการสมัครสมาชิกของเว็บไซต์นะบางทีก็เป็น task ของการโหลดแอปพลิเคชันนะครับผมนะก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับ offer นะครับที่ยอดนิยมก็จะมี เกมซอบอันนี้นะแล้วก็ สมัครสมาชิกของ Tera Box นะครับ อันนี้เนาะก็คือเป็น task ของเขานะครับ แล้วก็ Fun Zone นะครับโบนัสก็มีเหมือนกันนี่ทุกคนนะโบนัส Daily Pocket นะครับ กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ดูวิดีโอ 1 วิดีโอนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็เรียบร้อยทุกคนนะ ต่อไปคือการดูวิดีโอแต่ว่าผมเคยดูแล้วมันไม่ได้ทุกคนเหรียญนะแต่ว่าอันนี้มันได้ทุกคนนะ แล้วก็วิธีต่อไปคือการทำ referral ทุกคนนะ หรือการแนะนำเพื่อนนะครับผมก็สามารถที่จะแนะนำได้นะครับ ตรงนี้เลยนะก็คือจะได้รับ คะแนนนะตามจำนวนคนที่เราแนะนำมานะครับ ถ้าเราแนะนำไป0ถึง150 คนจะได้ค่าคอมอยู่ที่ 5%นะครับผมนะ ก็อันนี้คือเขาเปรียบเทียบคะแนนนะครับผมนะ แล้วก็วิธีการก็คือ copy link แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนได้เลยนะ ไม่ต้องไปทักแชทเพื่อน แต่ว่าแนะนำให้เราทำในรูปแบบของคอนเทนต์ลงในโซเชียลจะดีกว่านะครับผมนะ ต่อไปคือ redeem ก็คือเมนูการถอนเงินเมื่อกี้เลยทุกคนนะ สมมติจะถอนเข้า True Money นะครับ กดเข้าไปแล้วก็เลือกจำนวนที่เราสามารถถอนได้นะครับ ก็สูงสุดอยู่ด้วยกันประมาณ 10,000 บาทนะครับผม แล้วก็สุดท้ายคือ Leaderboard นะครับ นี่คือการจัดอันดับนะครับของคนที่ทำ referral ได้เยอะที่สุดนะครับผมนะ ของ Daily แล้วก็มีDaily Referral แล้วก็ Daily Task นะครับผมตรงนี้ทุกคนนะ ก็ของผมนั้นอยู่อันดับที่ 9 ทุกคนนะ อยู่ที่ 5 คนนะครับผมตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเวลา ถ้าเราติดอันดับนะครับ เราจะได้รับรางวัลยังไงเขาโอนมาเลยหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะอ่ะมีในส่วนของอันดับที่ 1 จะได้ไป 500 เลยทีเดียวนะครับ อันดับ 2 500 เหมือนกันนะ อันดับ 3 500นะ500 ก็คือประมาณ 5 อันดับแรกนะครับ แล้วก็อันดับ 6 จนถึงอันดับที่ 15 น่าจะได้คนละ 300 คะแนนนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจนะครับผมนะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะแปะใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ